นี่คือสดมากสดแบบสดเหลือเกินเดี๋ยวทนดูหน้าตัวเองไม่ได้ มันก็จะแบบมีความแบบธรรมชาตินะครับเห็นปะคือมันไม่ได้ธรรมชาติเท่าไหร่หรอกเอาจริงๆแต่คือมันแบบมันน่ารักอ่ะคือมันไม่ได้แบบอู้แก้มส้มเนี่ยส้มจริงนะไม่ใช่มันก็รู้ว่าเป็นฟิลเตอร์ปะทั้งหมดทั้งภาพ soft ยันตู้ข้างหลังตู้คือ soft ไปด้วยเลย สวัสดีครับ อยู่กับนักกิจเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับนักกิจเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโหมดของแบบ IG Story นะครับ เป็นโหมดที่แบบว่าฟรุ้งฟริ้งมากนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะมาแนะนำนะครับสำหรับฟิลเตอร์ที่นัทใช้บ่อยมาก ฟิลเตอร์ไหนใช้แล้วแบบว่าหน้าสดก็รอด อ่ะกลับมาเป็นโหมดปกตินะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้นัทด้วยนะครับ ก็ถ้าพูดถึง IG Story นะครับเขาก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับใน Instagram ที่ทำให้เราสามารถถ่ายรูปภาพนะครับ หรือว่าวิดีโอได้นะครับ พร้อมกับเราสามารถแบบเขียนวาดหรือว่าแบบใส่แฮชแท็กพร้อมแบบลูกเล่นต่างๆ ได้แบบอิสระแล้วก็สนุกมากๆ ซึ่งเราเองเราก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบแบบชอบอัพ IG Story นะฮะซึ่งนอกจากลูกเล่นต่างๆ ที่แบบเอ้ยมันทำให้เราแบบสนุกแล้วอ่ะมันยังมีการใส่ฟิลเตอร์ที่แบบมีให้เลือกเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับนะจะรวบรวมฟิลเตอร์ Instagram ใน IG Story นะที่นัทใช้บ่อยมากๆ ใช้แล้วแบบว่าหน้าใสกิ้งใช้แบบไม่มีอะไรกั้นแต่วันนี้แบบปากซีดๆเนาะขอเติมปากแป๊บหนึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับจะใช้นี่ครับ Lesson นะครับ Healthy Glow Tint Lip Balm นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เขาเป็น Unisex Color นะครับ ใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย อันนี้นะเคยรีวิวไปแล้วนะนานมากๆแล้วนะครับของ Lesson นะครับแล้วก็เป็นสีที่นัทชอบมากๆ Pretty Things นะครับคือสีเขาแบบสีเป็นแบบประมาณนี้ คือเป็นสีที่แบบมันตรงกับปากเรามากเลยอะเห็นปะเนี่ยขอเม้มอีกสักที สีริมฝีปากก็จะแบบชัดเจนสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะเห็นปะผู้ชายใช้ได้เลยนะครับผู้หญิงก็ใช้แล้วก็ดูเป็นแบบเป็นธรรมชาตินะครับให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมี shea butter กับ cocoa butter ด้วยนะ ดูดิสีสวยมากๆ นอกจากนี้นะครับแต่ยังได้มาอีก 2 สีนะครับนี่คืออันนี้เป็นรุ่น gloss นะครับ Lesson Healthy Glow on Top Gloss ที่แบบช่วยบำรุงริมฝีปากได้แบบว่าชุ่มชื้นขึ้นไปอีก เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของน้ำมัน Rose Hip Oil และ Jojoba Oil เดี๋ยวจะ swatch ให้ดูเลยละกันเนาะ swatch ตรงนี้ Fresh Tomato นะครับ อันนี้นี่นะ สีดีมาก ซึ่งเขาก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยพวกร่องตามริมฝีปากนะครับ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นขึ้นไปอีก ซึ่งมันจะทำให้ปากเราแบบสุขภาพดีนะครับ อันนี้คือ Fresh Tomato นะครับ ขอลองอีกสีนึงอ่ะจริงๆ คือเขามี 4 สีนะครับ แต่ว่า 2 สีที่ได้มาเนี่ยก็คือเป็นสีโทนแบบผู้ชายใช้ได้ฉ่ำติดมือนะครับ อันนี้ Get Naked นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแบบนูดธรรมชาติธรรมชาตินะครับ สีดีเลยอ่ะ สีดีมากนะ ชอบนะ ชอบเป็นสีที่ชอบมากๆ packaging เขาก็สวยนะครับ นี่ สวยมากนะครับ ใครอยากลองเล่นนะครับ Castle C Bangkok นะครับ สาขาสยามสแควร์นะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ Lesson Thailand ได้เลยนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้หน้าเราก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองถ่าย IG Story เลยละกันเนาะที่นัทใช้แบบบ่อยมากๆนะครับ ใช้ปุ๊บวิ้งปั๊บดูฟิลเตอร์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เซฟเอาไว้ได้เลยนะฮะ ได้ใช้แน่นอน อันนี้คือสดมาก สดแบบสดเหลือเกิน เดี๋ยวทนดูหน้าตัวเองไม่ได้ โอ้ไม่ได้จริงๆ โอ้เป็นไง I'm soft นะครับ เฮ้ยเห็นป่ะมันก็จะแบบมีความแบบธรรมชาตินะครับ เห็นป่ะ คือมันไม่ได้ธรรมชาติเท่าไหร่หรอก เอาจริงๆ แต่คือมันแบบมันน่ารักอ่ะ คือมันไม่ได้แบบอู้แก้มส้มเนี่ยส้มจริงนะ ไม่ใช่ มันก็รู้ว่าเป็นฟิลเตอร์ป่ะ นี่มันเดี๋ยวปะชอบ ใครชอบเก็บ อันนี้ต้องเก็บ ต่อไปอันนี้เป็นอันที่2นะครับ ชื่อฟิลเตอร์ว่าอีอีนี่มันก็จะธรรมชาติขึ้นกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็คือมันมีความแบบว่าชมพูทั่วหน้า เมื่อกี้คือเป็นแค่แก้มใช่ไหมอันนี้คือแบบทั่วหน้าเลยนะครับ เห็นปะก็จะมีความแบบ soft ๆความแบบอีอีน่ารักนะครับ โอ๊ยเดี๋ยวนะปากมันแดงไปนะเฮ้ยเอ๊ะ มีความสับสนมากทาปากแดงไปหรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะ คือความฟิลเตอร์มันก็เพิ่มแบบเพิ่มสีปากของเราเข้าไปอีกไงแต่ถามว่ามันก็เป็นอีกฟิลเตอร์หนึ่งที่เราก็ชอบนะครับ ฟิลเตอร์ต่อไปนี้เขาชื่อฟิลเตอร์ว่า natural นะครับ ค่อนข้างจะ natural จริงๆ แล้วก็เหมาะกับผู้หญิงนะครับ เพราะว่ามันสามารถแบบเติมปากได้ แต่ผู้ชายก็ใช้ได้ไง ใช้แบบไม่เติมปากก็ได้แล้วจะทำให้ดูเลยจะสาธิตให้ดู อันนี้นะครับ natural นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย อันนี้เติมยังวะ เติมยังวะ กูเติมยังวะ อันนี้คือยังไม่เติมนะครับ แต่คือพอเราอยากให้มันแบบฟิลเตอร์ใส่สีปากเข้าไปอีกมันก็จะ นี่ มันก็จะมีปากมีแก้มแบบชมพูวิ้งวิ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปเป็นอีกฟิลเตอร์หนึ่งที่เราก็ใช้บ่อยนะครับ ใช้บ่อยแล้วใครที่ตาม IG นั้นก็น่าจะเห็นว่าเอ้ยแบบคุ้นชินกับฟิลเตอร์นี้เหลือเกินบางคนแอบเซฟเก็บเอาไว้แล้วรู้นะ ชื่อสีว่า Vienna Sky นะครับเขาก็จะมีความแบบ soft ๆทั้งหมดทั้งภาพ soft ยันตู้ข้างหลัง <laughs> ตู้คือ soft ไปด้วยเลยเห็นปะมันจะมีความแบบเฮ้ยละมุนอ่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราชอบนะ เรารู้สึกว่ามันธรรมชาติสุดอันเนี้ย favorite ติดดาวเอาไว้เลยนะครับ Vienna Sky เห็นปะน่ารักใสๆนะครับใสๆใสใจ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  เราไปอีกอันนึงเลยดีกว่าสีที่เท่าไหร่แล้ววะฟิลเตอร์ที่เท่าไหร่แล้ววะเยอะเหลือเกิน ชื่อฟิลเตอร์ว่า Brighten Skin นะครับแค่ชื่อสีก็แบบสว่างจ้าแล้วนะอันนี้เนี่ยคือมันก็จะเป็นโทนแบบโทนตุ่นๆหน่อย เป็นโทนแบบสีแบบอุ่นๆ แล้วก็แบบเบลอรูขุมขนทุกสิ่งอย่างเลยอ่ะมันก็จะแบบประมาณนี้นะครับ โทนสีแบบเหมือนถ่าย MV ประมาณนี้นะฮะคือแบบบอกไงดีอะคือแบบภาพมันดู soft อะครับมันดู soft ไปหมดเลยนะครับ มันดูแบบเฮ้ยอุ่นๆ โทนสบายตาอะไรเงี้ยใครที่ชอบแบบอยากจะคลุมโทน IG Story ให้เป็นสีเดียวกัน ก็อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอัน สีต่อไปเป็นสีที่เป็นฟิลเตอร์ที่ <laughs> ไม่ต้องซื้อ blush on อีกแล้วต่อไปนี้ นา orgasm คือพักก่อน คือถ้าน้องมีฟิลเตอร์นี้ <laughs> ไม่ ถ้ามึงมีฟิลเตอร์นี้ไม่ต้องมี blush on อีกต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจะชมพูทั้งแก้ม โดยคำต้องเข้า โชะเขาให้นี่ชมพูมาก ชมพูเหลือเกิน ชมพูแบบไม่มีอะไรกั้น ชอบนะ ชอบชอบชมพูแบบ <laughs> ชมพูเกินเรื่องเกินราวนะฮะ ชมพูจนฟันคุณเหลืองเลยนะชมพูจนฟันเหลือง อันนี้นี่เขาชื่อสีว่า Turk Skin นะครับ ซึ่งมันก็จะดูแบบมันจะปรับผิวเราเป็นแบบอมชมพูทั้งตัวเลยนะฮะชมพูหมดเลย เน้นแก้ม ต่อไปสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่ชอบความแบบสว่างจ้าออร่าแบบโอ้โห พี่จ้าพี่จ๋า White Skin แค่ฟังชื่อก็คือแบบขาวแล้วนะนี่คือขาวโพลนแบบเอลซ่าเลยนะครับ <laughs> ขาวยิ่งกว่าเอลซ่าอีก ดูแบบปกติก่อนนะ <laughs> ขาวมากขาวแบบขาวกลืนไปกับผนังเลยนี้ ขอตั้งชื่อสีว่าขาวกลืนไปกับผนังเลยแล้วกันนะสำหรับคนที่ชอบความขาวแบบกลูตาไทโอนอะไรเงี้ยนะฮะก็ happy นะ มันอาจจะแบบขาวไปสักนิดนึง แต่สำหรับคนที่ฉันอยากขาวขึ้นโดยที่แบบว่าแสงไฟไม่ต้องหรืออะไรเงี้ยนะฮะ White Skin favorite เอาไว้เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฟิลเตอร์ใน Instagram ที่เราใช้บ่อยมากที่สุดนะครับ ใช้แล้วก็ผิวขาวผ่องเป็นยองใหญ่ ใครชอบความขาวความวิ้งความแบบโอ้โห เกินเรื่องเกินราวนะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ สนุกสนุกนะครับ ก็ทำให้การถ่าย IG Story ของคุณสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาลงก็อย่าลืมแท็กนั้นมาด้วยนะ น่าจะได้เข้าไปดูว่าขาววิ้งจริงหรือเปล่าก็สุดท้ายนี้ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเนอะสำหรับวันนี้นะครับ นัดลาไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ